ไอ้งานนี่ ไม่สนดับ การันตีให้เจ็ดกับสามมาชัวร์
ค่ะ
ไม่ถึงล้านเปอร์เซ็นต์หรอกท่านเตรียมถุงปุ๋ยมาใส่เงินเลย
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับลูก สองพันไง
กดจนมือหงิกแน่ๆว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แชร์ แชร์แล้วจะห้าแชร์ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าช่วงนี้คนอาจจะบ่ค่อยว่างเพราะช่วงเช้าคนไปทำงานจ้า
ก็ธรรมดาครับธรรมดา ก็รู้อยู่แล้วว่าข้าข้าข้า ข้าพี่ดาบเซียนยองหรือเซียนเซียนยองพารวยข้ามาลงคลิป คลิปนี้คือคลิปแบบแตก กระจุยกระจายนะไม่ได้พูดเล่น
จ้า โอ้
เพราะว่าสัญจรสารคามก็แตก
เอา จ้า
สัญจรที่ผ่านมาก็แตกนะครับ
จ้า
อันนี้
โอ้
หวยไม่มีสัญจร ท่านจะไม่เอา ถ้าท่านจะเอาก็ท่านแชร์เลย
โอ้ ผู้ใดอยากได้เลขต้องแชร์ว่าซั่นเพิ่นว่า สิ
ครับแชร์เลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ขอสัก สองพัน
ฮอดบ่บุพ่อมื้อนี้เพราะว่าคนบ่อยู่อีหลีช่วงเช้าคนไปทำงานกัน
ไม่ก็ก็ ถ้าได้เท่าไหร่ก็ให้น้องน้องเบลแกล้งมา
จ้า เพิ่นเพิ่นจะไปเบิ่งย้อนหลังเอาดอกจ้าพ่อ
ไม่ได้บอก
เอฟ ซี เพิ่นจะไปเบิ่งย้อนหลังเอาดอก
เออ
จ้า เอฟ ซี ท่าโดนแล้วเพิ่นจะศูนย์
โอเคโอเคโอเค
<laughs> จ้า เดี๋ยว เอฟ ซี ใครมาใหม่ไม่เป็นไรนะคะ ไปดูย้อนหลังเอาเด้อใครอยากฟังเสียงระยองเซียนระยองสดๆก็ไปดูย้อนหลังเดี๋ยวเซียนระยองจะปล่อยเม็ดเดียวปลดหนี้นะคะ การันตีล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครดูใครได้ค่ะ โอเค พร้อมจ้า
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือไลฟ์สดจาก ในช่องของน้องเบลพารวยช่องของ คุณแม่รัฐมณีชาแนลคุณพ่อเฮฮาพารวย หรือ ทางช่องของเซียนระยองพารวยเหมือนกันครับ
จ้า
ให้หางเดียวให้มูเจ้าตัดเลนเอา
อืม
ไอ้งานนี่ ไม่สนดับ คือต้องการปลดหนี้ปลดสินอย่างเดียว
ไม่สนดับ
เอาเริ่มเนาะ
เอาเริ่มเลยเม็ดเดียวฟันเม็ดเดียวไม่สนดับการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ไปตัดเล่นนะคะ
บน
บน
วิ่ง เจ็ดกับสาม
วิ่งบนเจ็ดกับสาม
ครับ ไม่มีไม่มีตัวรองนะมีแต่เด่นทุกตัวเรียกเรียกวิ่งเอา
ค่ะ
คน สำหรับ ชอบวิ่งชอบเหนื่อย
ค่ะ
นะครับ การันตีให้เจ็ดกับสามมาชัวร์
ค่ะ
ไม่ถึงล้านเปอร์เซ็นต์หรอกท่านเตรียมถุงปุ๋ยมาใส่เงินเลย
ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยเตรียมกระสอบ
อาจับคู่ให้
จับคู่
สี่ สามเจ็ด
เม็ดเดียวไหม
เม็ดเดียวครับ
สี่สามเจ็ดเม็ดเดียวรวยค่ะ
ครับสี่สามเจ็ดให้ตัดเล่น สามเจ็ด สามสี่ สี่เจ็ดก็ตัดเล่นอยู่อยู่ในอยู่ประมาณนี้แหละให้ให้ให้ท่านตัดเอาเลยนะครับ
เดี๋ยวเบลตัดให้ เอฟ ซี ด้วยคุณพ่อ
ตัดตัดเลยลูกตัดเลยตัดแค่
จ้า
ให้ให้ให้ เอฟ ซี ไปไปแยกเอา คือ สรุปเลขบนนะ ไม่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนเลขล่าง
ล่างวิ่งล่าง
ส่วนเลขล่างไม่ให้
เอา
เพราะว่ามันมันไม่เข้าสามงวดไม่ไม่เอา
โอ
นะ
้
การันตีให้มันไม่เข้าสามงวดแล้วก็ พักก่อน ถึงถึงทำสูตรก็จริงแต่มันมันไม่ออกก็พักเลย
จ้าเลขล่างเขาเนี่ย
แต่สูตรบนเข้ามาตลอดติดๆเลย เอาทวนให้หน่อยครับทวนให้หน่อย
อ่าสรุปนะคะเลขปลดหนี้เซียนระยอง สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟันวิ่งบนนะคะ เจ็ดกับสาม คะแนนเท่ากันเลือกวิ่งเอาค่ะ มั่นใจว่าต้องมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เม็ดเดียวค่ะ ฟันเม็ดเดียวปลดหนี้ สี่ สาม เจ็ด ตัดเล่นนะคะ จะได้ สาม เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ค่ะ มีแค่นี้นะคะ
เอาทุกท้ายรายการบาทนี่
จ้า
ทุกท้ายรายการก็ เมื่อสิบนิ้วของพี่ดาบเซียนระยองหรือเซียนระยองพารวยก็ขอขอบคุณที่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในเมืองไทยอยู่ต่างประเทศที่เป็น เอฟ ซี น้องเบล หรือ เอฟ ซี ของเซียนระยองพารวยหรือ เอฟ ซี ของเมลัดมานี่ชาแนลหรือ เอฟ ซี ของ คุณพ่อยาพารวย ก็ขอให้มีกำลังใจกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆและกะหนึ่งเดียวเท่านั้นพวกท่านยิ้มไปเป้ยสิได้มีเงินปลดหนี้ปลดสินสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ สาธุ สวัสดีค่ะ โอ้ยเพิ่นคือเว้าดีแท้ค่ะคุณผู้ชมเว้าปลุกใจค่ะเว้าแบบตื่นเต้นนะคะน่าตื่นเต้นเนาะอ้าววันนี้เตรียมแคปเตรียมจดเด้อบานนี้ ให้ทางเพจก่อน อ้าวเป็นเพียงแนวทางเด้อแต่ว่าในโตเพิ่นผู้คำนวณเพิ่นก็มั่นใจในสูตรเพิ่นนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเพิ่นนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเพิ่นมั่นใจในสูตร ผู้ใดมาให้เลขเพิ่นก็ต้องมั่นใจในตัวเองเมิดซุคน จะบอกว่าบ่มั่นใจได้จังได เอฟ ซี จะเชื่อถือเฮาบ่แม่นบ่จ้าเฮาก็ต้องมั่นใจในตัวเฮาที่เฮาให้เลขมาอันนี้เพิ่นฟันเม็ดเดียวโอกาสพลาดมันก็มีหลาย แต่ว่าเพิ่นก็ฟันคือเก่าเพราะว่าเพิ่นบ่มักให้เลขหลาย เป็นยังไงบ้างคะแบบนี้โอเคไหมชัดไหมชัดไหมคะไปเช็คก่อน สรุปตัวเลขพี่ใหญ่เซียนระยองมีแค่นี้ค่ะล่างยังบ่ให้ว่าสัมเพราะว่าล่างบ่ถืกจักเทื่อล่างค่ะไล่เลขล่างถืกยากอีหลีก็เลยว่ามันบ่อยากให้ว่าซั่นเพิ่นจะขอให้คนเบิ่งฮอด สองพัน ช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงเช้าเนี่ยคนคนบ่เบิ่งฮอด สองพัน อยู่แล้วค่ะ สามสี่ร้อยก็ถือว่าดีมากๆแล้วเพราะว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็ไปทำงานออกบ้านจังซี่ล่ะบ่เป็นหยังจ้ะไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้ ไปเบิ่งย้อนหลังเอาก็ได้จ้ะบ่เป็นหยังเด้อได้คือเก่าตัวเลขลืมนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางเบลนะคะ กลุ่มหวยนะคะ เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ กลุ่มเบลนะคะ มีทั้งหมดสิบกลุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะสมาชิกเยอะมากนะคะ ใครชอบเล่นหวยหุ้น หวยฮานอย หวยลาวพัฒนาเบลแนะนำให้เข้าเลยนะคะ แนะนำให้เข้า เพราะว่าหวยหุ้นเรามีให้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ หุ้นไทยนิเคอิหุ้นนอกดาวโจนส์จีน เกาหลี คือต่างประเทศมีหมดจ้ะ แล้วก็ฮานอยฮานอยเย็นนะคะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี รวมทั้งลาวนะคะ ลาวพัฒนา ลาว ลาวอย่างอีก ลาวสตาร์ โอ้ มีหลาย มีหลายโพถาผู้ใดมักเล่นก็คือต้องรู้จักแน่นอนค่ะ ในในกลุ่มเฮานี่เนาะ เข้ากลุ่มเลยค่ะ แอดไลน์มานะคะ ทักแชท แอดไลน์ ไอ ดี เบลมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม แปด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ คือ ไอ ดี ไลน์นะคะ แอดมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องโทรนะคะ ถ้าใครจะเข้ากลุ่มคือให้แอดไลน์มาเดี๋ยวไปดึงเข้านะคะ ถ้าโทรมากกับเขาบ่ได้คือเก่าจ้ะเพราะว่าต้องมีไลน์ถึงจะเข้ากลุ่มได้จ้ะ แอดไลน์มาเลยนะคะ แล้วก็ทักมาว่าขอเข้ากลุ่มแค่นี้จ้ะเดี๋ยวเบลดึงเข้านะคะ รวมทั้งใครสนใจสินค้านะคะ สิบสอง Oil Plus นะคะ สิบสอง Oil Plus แคลเซียม เซรั่ม หรือว่ากันแดดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เราจัดโปรเลยค่ะ ใครสั่งออยพลัสสามกระปุกนะคะ ตอนนี้ลดเหลือราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ ถ้าสั่งสามกระปุกนะ แถมฟรีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แถมฟรีนะคะ ตำราหวยสูตรคำนวณหวยหนึ่งเล่มนะคะ ใครสั่งสาม ออยพัทสามกระปุกนะคะ แถมฟรีตำราหวยหนึ่งเล่มนะคะ ออยพลัสสามกระปุกนะคะ ใครสั่งแคลเซียมสามกระปุกก็แถมเหมือนกันค่ะ ออยพัทหนึ่งเอ้ยแถมตำราหวยหนึ่งเล่ม สั่งเซรั่มสามกระปุก ก็แถมตำราหวยหนึ่งเล่ม สั่งกันแดดสาม ก็ แถม ตำราหวยหนึ่งเล่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องสั่งสามชิ้นขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่ว่าคละนะคะ เซรั่มกันแดดออยพัทสามรวมกันเป็นสามชิ้น เราจะได้ตำราหนึ่งไม่ใช่นะคะ ต้องสั่ง ออยพัทสาม สามปุ๊กยังสิตั้งจะได้ค่ะ แคลเซียมก็ต้องสั่งสามค่ะ ถ้าสั่งร่วมกัน แคลเซียมเซรั่มกันแดด อ่ามันเป็นสามอย่างแล้ว จะได้แถมบ่ได้เด้จ้ะ เข้าจัดโปรแบบนี้ค่ะ ต้องสั่งแบบอันละสามถึงจะได้จ้ะ อันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ จาก ช่องนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องน้องเบลโดยเฉพาะ ซี แฟนช่องน้องเบลโดยเฉพาะนะคะ ใครสั่งสามกระปุกขึ้นไปนะคะ สินค้าทางช่องนี้นะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะตำราหวยหนึ่งเล่มค่ะ มีโปรโมชั่นถึงแค่ ไม่แน่ใจว่าเราจะจัดโปรถึงสิ้นเดือนนี้ไหมนะคะ แล้วแต่จำนวนจำกัดนะคะ ถ้าสินค้าหมดก็คือไม่ได้แถมนะคะตำราหวยหมดก็คือ ไม่แถมเลยนะคะ <laughs> หมดหมดก็คือหมดค่ะ โดยบ่รู้ว่ามันจะหมดตอนใดเนาะตำราหวยนั่นนะ ก็คือเฮาแถมเฉพาะที่มีเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมดก่อนนะคะตำราหวยต้องรีบทักมาสั่งเยอะๆนะคะ คุณผู้ชม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ได้แล้วนะคะ เลขลับผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาลาไปก่อนนะคะ ให้คุณผู้ชมถูกหวยรวยๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ